สวัสดีครับ อันนี้มา มาอวดนะ อันนี้ก็คือเคสนะครับของ Steam ผมนะสวัสดี Steam มันเครื่องใหญ่เนาะ ผมดึงให้ดูแป๊บนึงปึ๊บ อ่าดึงได้ละ จะประมาณนี้แล้วผมก็ดึงถอยข้างหลังนะ ดึงถอยข้างหลัง เพื่อที่จะกันอนาล็อกมันนะ แล้วก็กัน กัน แอล สอง อาร์ สอง ปุ๊บ นี่เห็นไหม เคสก็จะประมาณนี้นะ เคสก็คือ อ่าอนาล็อกเนี่ยมันจะเข้าล็อกตรงนี้พอดีนะครับ เห็นไหมสองฝั่งนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ย ข้างหลังมันก็หุ้ม หุ้มเคสไว้นะครับ เคสไว้ในนี้คือสามารถตั้งขาตั้งได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูปุ๊บ อ่า อย่างนี้ปุ๊บ เราก็ตั้งขาตั้งได้ เผื่อเราจะดูเกมหรือจะมาต่อจอยอะไรประมาณนี้ ผมตั้งขาตั้งให้ดู ผมก็ไม่เคยตั้งเหมือนกันเพราะผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันปุ๊บ โอเค ดึงได้เลยนะนี่ปุ๊บแล้วเราก็ วางขาตั้งได้เลยนะครับปุ๊บ ปุ๊บอ่าปุ๊บ อ่ามันก็จะตั้งอย่างนี้ อ่า ปุ๊บแล้วก็ ตัวนี้ก็มันก็จะเป็นเคสหุ้มข้างหลังนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ นี่ ผมว่ามันก็หนาแน่นดีนะ เพราะว่า Steam แล้วก็หลายตังค์เนาะมันกันฝุ่นได้ด้วยนะ เวลาเราใส่แล้วก็ใส่ปุ๊บเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปข้างหลังนะครับ เนี่ยเคสนี้ผมได้มาใน Shopee ครับประมาณสามร้อยกว่าบาทก็คุ้มนะพูดถึงนะ เพราะเวลาเราพกพาไปเราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าอนาล็อกเราจะพังจะหักหรือเปล่านะอาจจะประมาณนี้ อ่าโอเคครับ เครื่องก็ ในเครื่องผมนะก็ปกตินะ ปกติจะไว้เล่น เล่นพวกเนี่ย RetroArch เอ็ม จี เอ Siesta ก็คือ สาม จี เอส แล้วก็สวิตนะอันนี้ก็ พี สอง เมื่อก่อนนั่งเล่น พี สอง นะก็จะประมาณนี้อ่าโอเคครับ